แพทย์หญิงสิริปาง จ่างจิตค่ะ อายุรแพทย์สาขาประสาทวิทยาค่ะ เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการนอนหลับและเวชศาสตร์ชะลอวัยค่ะ ต้องดูเป็นเคสค่ะ มันจะมีหมอนที่เรียกว่าหมอนกันกรนนะคะ มันจะเปิดทางเดินหายใจ ทำให้ทางเดินหายใจมันเปิดกว้างขึ้น แล้วก็ทำให้ลดการกรน แต่ว่าในคนที่เราสงสัยภาวะหยุดหายใจขณะหลับจากการอุดกั้นแล้วมีอาการเนี่ย ไม่แนะนำให้ใช้วิธีนี้เป็นวิธีแรกนะ ก็ควรที่จะไปตรวจก่อน ไปดูความรุนแรงของโรคนะคะ ถ้าสมมติว่าความรุนแรงของโรคเนี่ยค่อนข้างเยอะ ก็ควรจะรักษาด้วยเครื่องเป่าแรงดันบวก อาจจะช่วยเป็นบางเคสนะคะ แผ่นทางจมูกเนี่ยจะช่วยในกรณีที่เรามีผนังจมูกคดนะคะ มันจะช่วยเปิดทางเดินหายใจยกตรงบริเวณรูจมูกขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าเรามีปัญหาจากตรงนี้แค่ตรงนี้ ตรงนี้มันก็อาจจะช่วยลดการกรน แต่ว่าถ้าเรามีภาวะหยุดหายใจขณะหลับจากการอุดกั้น การใส่แค่ตัวทางจมูกอาจจะไม่เพียงพอค่ะ ก็คือมีการศึกษาพบว่าช่วยได้แต่ช่วยไม่มาก เพราะฉะนั้นในคนที่เป็นภาวะหยุดหายใจขณะหลับ การบริหารเพียงอย่างเดียวไม่เพียงพอค่ะ ต้องใช้เครื่องเป่าแรงดันบวก แต่ในคนที่แบบกรนธรรมดากรนนิดหน่อยอันเนี้ยก็อาจจะช่วยได้ ทำให้ทางเดินหายใจมันแบบแข็งแรงมากขึ้น